และนี่จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกของ Arena Breakout มีเด็กผู้มีความฝันอยู่คนหนึ่งที่ฝันว่าสักวันเขาจะมีเงินถึง 1M ในขณะที่ quest แรกมึงยังไม่ทำเลยเฮียและนี่คือเรื่องราวของเซียร่าโฟเซียร่าเป็นเด็กผู้หญิงเสียงใหญ่ที่มีความมุ่งมั่นที่จะแข็งแกร่งขึ้นในโลกของ Arena โลกที่เต็มไปด้วยคนที่กระดิกนิ้วได้มากกว่า 100 ครั้งในวินาทีเดียว โลกที่จอมือถือ 144 นั้นกินขาดทุกสมรภูมิ แต่ต่อให้เซียร่าจะพยายามสักแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถก้าวข้ามเพดานกำแพงของเขาไปได้ ใช่แล้วครับมือถือกากไอ้เหี้ยสวัสดีครับผมพามาหน่อยวิตินนะครับผมในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำ quest ส่งปืน3กระบอกกันนะฮะที่ map ช่องเขา และผมจะเสริมความยากโดยการที่ผมจะลงไปเล่นในโหมด rank ของ map ปิดกั้นนะฮะถ้าคุณถามผมว่าผมทำไปเพื่ออะไรอยากไปยิงคนหรืออยากไปทำ quest ผมก็จะตอบว่าผมไม่รู้อันไหนสนุกก็ทำถ้าคุณพร้อมที่จะไปเป็น agent เด็กเดินของกับผมแล้ว ก็จงปิดตาปิดตูดแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า Let's go babe แค่ส่งปืนกระบอกแรกก็งามไส้แล้วคนดูเอ้ยผมพกปืนกระบอกนี้มาเนี่ยเพราะคิดว่ามันจะได้เกิดใกล้ๆเพราะส่วนใหญ่ผมจะเกิดทางฝั่งไอ้ฝั่งนู้นนะฝั่งดาวเทียมอ่ะ แม่งมาเกิดสักไกลเลยกูจะวิ่งขาลากไปถึงไหมเนี่ยโดนยิงตายก่อน เนี่ยเก็บก่อนเลยเนี่ยลูกน้องลงตู่เนี่ย ยิงบอดยังว่าวแดกไอ้เหี้ย ใจอยากจะรู้นั่นตาหรือตีน ไอ้พวกที่ peek เล็งยิงในมือถือแบบรวดเร็วแบบเสี้ยววิ peek ปับปับปับอย่างนี้มันทำกันยังไงวะเนี่ยแบบว่ามันโคตรจะเจ๋งเลยอาจจะเป็นเพราะชั่วโมงบินเขาสูงด้วยละมั้งถ้าเป็น PC กูก็กินขาดอะมาดิ ตัวสุดท้ายแล้วฮะเดี๋ยวเราไปเปิดห้อง safe กันดีกว่าไปดูว่าจะมีของไหมอภินิหารบ้านทรายทองไหนดูซิแกจะมีทองคำเปลวให้หรือเปล่านะเปิดไปเจอทองเหลืองเติร์นี่ก็ไม่เอาเด้อเหม็นขี้ว้าเปิดประตูเฮ้ย safe มาเลยไอ้น้องประเดิมวันแรกเลย safe บ้านคนรวยมันต้องมีของดีสักอย่างสองอย่างแล้ว ปอกคอหมาเอามาทำเชี่ยอะไรวะเนี่ยบ้านกูเลี้ยงอีกัวน่ารู้จักไหมกระปอมอ่ะกระปอมอ่ะเคยไปจับเปล่ากระปอมคอแดงพันดีเขาเรียกกันอย่างนี้รู้จักบ่ไอ้ตู้เซฟบ้านเราก็เป็นอย่างนี้แหละฮะหลายๆคนก็มักจะบ่นกันว่าตู้เซฟที่ชอบไปเปิดกุญแจเนี่ยแม่งของดีไม่ค่อยออกไปเปิดตู้ตามเก๊ะแม่งออกของทองถ้าเปรียบตู้เซฟในเกมนี้เป็นตู้บริจาคในวัดนะพระเอาไปกินหมดแล้วอ่ะเอางี้ดีกว่ามันจะชอบมีข่าวว่าโจรเข้าไปขโมยตู้บริจาคในวัดอะมันไม่เล็งต้นกฐินนะมัน <laughs> เล็งตู้บริจาคก่อนเลยพูดไปเล่นไปพระบ้านผมมีเงินเดือนนะเว้ยของจริงละทางโลกแต่ไม่โลภนะจ๊ะโย่ ตะกี้ผมเห็นเพื่อนกำลังส่องๆเล็งๆอยู่ตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเล็งอะไรอยู่แหละเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนเล็งด้วยดีกว่า โอ้โห ไอ้เหี้ยสแคปพิลีไอ้สัสรู้แล้วมึงเล็งอะไรไม่เตือนกูหน่อยว่าเพื่อนใหม่ก็มีโดนแดกเลยเนี่ยแขนหายไปข้างนึงเสพยาแป๊บ นั่งหน้าสลอนกระสอบสามตัวเลยนะพวกมึงเนี่ย เฮ้ยเพื่อนวิ่งไปไหนอะ เพื่อนวิ่งไปไหนอะไอ้เหี้ยวิ่งไปโดน bot elite ยิงแล้ววิ่งกลับไอ้เหี้ยมึงทำไปทำไมวะเพื่อนตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นใต้ดินของโรงงานเหล็กนะฮะใช่ปะตรงนี้โรงงานเหล็กใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดใน map มันเขียนว่าโรงงานเหล็กนะฮะก็ถ้าเกิดว่าทันจิโร่เกิดในยุคนี้มันจะไม่ได้เป็นเด็กขายถ่านไปมันจะเป็นเด็กช่างกลแม่งขายเหล็กขายเศษเหล็กเชื่อผมแต่แถวนั้นแหละไม่เรียนอยู่ก็ตีกับสถาบันอื่นอยู่ตอนเนี้ยมาเผื่อพกปืนปากกาด้วยไอ้เหี้ยทันจิโร่กูไหนดูหน่อยซิว่าเซฟฟรีมีอะไรให้เราบ้างสวยพี่คลังโคตรใหญ่ใส่ของชิ้นเดียวเรามาดูกล่องเหลืองกันบ้างฮะกล่องเหลืองกล่องรักพ่อ ถ้ามีคนถามว่ารักพ่อไหมอย่าตอบว่ารักให้ตอบว่าสุดหัวใจ โอ้โหไซก้าซอง semi-auto จากแดนหมีขาวขอรับไว้แค่กระสุนแล้วกันนะขอบคุณสำหรับน้ำใจไปละถ้ามาเล่นคนเดียวแบบโซโล่เนี่ยผมจะใช้เวลาประมาณ20นาทีแล้วค่อยมาฟาร์มที่นี่นะฮะช่วงต้นเกมก็หายิงนกชมแมวยิงเป็ดไปซะก่อนพอช่วง20นาทีสุดท้ายก็ค่อยมาฟาร์มที่นี่ต่อเวลาฟาร์มผมจะวิ่งทะลุลงมาชั้นใต้ดินเลยนะฮะแล้วค่อยไปฟาร์มข้างบนทีหลังเอาแง่แหละมี safe <laughs> ข้อควรระวังในการฟาร์มก็คือคุณต้องพกน้ำและอาหารมาด้วยนะครับเพราะว่าหลัง20นาทีเนี่ยน้ำอาหารคุณจะเริ่มลดลงแบบขั้นสุดแล้วคุณจะเริ่มหิวและเลือดลดแล้วเตรียมมาด้วยล่ะถ้ายังไม่อยากคอแห้งตาย และเราก็มาถึงจุดส่งปืนจุดแรกกันนะฮะคือใต้ outpost มันจะให้เราส่งปืน carbine rifle เราก็เลือกกระบอกที่ถูกที่สุดแล้วก็เอามาส่งได้เลยแต่ถ้าคุณเป็นพวกกดรับ quest แต่ไม่อ่านรายละเอียดให้ดีๆระวังปืนคุณจะโดนดูดเข้าไปในกล่องนะฮะเพราะว่ามีคนเคยโดนกล่องนี้ดูดปืนหลักหายไปแล้วปืนเป็นหมื่นโยนลงไปในกล่องมึงคิดว่ามึงจะได้อะไร mystery gift ไหม <laughs> ปืนต่อไปที่เราต้อง Delivery ไปส่งก็คือปืนลูกซองปืนลูกซองจะให้เราไปส่งอยู่ที่โรงงานช่างเหล็กหรือที่ที่เรากำลังฟาร์มอยู่นั่นตอนนี้แหละฮะกล่องวางอาวุธจะวางอยู่ชั้นบนตรงกลางเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ตอนนี้ขอฟาร์มก่อน Oh my goodness กุญแจ 25,000โอ้โห baby lady key กล่องเครื่องมือไหนดูซิแกมีอะไร โอ้โหนาฬิกาหยุดเวลาในเฮนไต มากันหน่อยเว้ยขอดูกล่องรักพ่อหน่อยสิขอรอบนี้ขอของดีๆหน่อยนะอุตส่าห์จุดธูปตั้งเทียนละไม่ drop ของดีเลิกเลยเลิกเลยโอ้ search นานขนาดนี้จบแล้วดูทรง Oh my goodness RPK วู้ let's go หวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งได้นะแบบว่ามาฟาร์มชิวๆก็ไม่เลวนะผมบอกเลยผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยชอบดูปืนแต่งเต็มๆในคลังตัวเองมากกว่าเอาออกไปยิงคนซะอีกอะไหนตู้เซฟรอบนี้โอ้อะไรวะน่ะมึงเอาที่พ่นยาฆ่าหญ้ามาไว้ตรงนี้ทำไมวะเนี่ยเอ้ยแต่มีทองอยู่แหลมเลยถ้าจะให้ผมพูดอะไรเกี่ยวกับเกมนี้สำหรับมือใหม่ก็คือเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับผมเดินฟาร์มทำ quest หาตังค์ซื้อปืนยิงคนออกจบมีแค่นั้นแหละฮะเกมนี้และเกมอื่นๆที่เป็นเกมแนวยิงหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ค่อยมีอะไรจุกจิกมากเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้หมดเลยฮะแต่สิ่งที่มันจะยึดคุณกับเกมนี้เอาไว้ได้คือความตื่นเต้นที่เกมพร้อมจะเสริมให้คุณระหว่างคุณและ player มันคือตรงนี้แหละฮะแบบมันคือจุดเล็กๆจริงๆที่ว่ายึดคุณกับเกมนี้เอาไว้สำหรับผมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งปืนที่ยึดผมกับเกมในแนวนี้เอาไว้นะฮะแบบว่าแต่งปืนได้เท่ๆเฟี้ยวๆเนี่ยมันก็ยึดผมได้ระดับแบบครึ่งนึงแล้วอะนี่อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมผมเล่น Minecraft แล้วไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนก็ได้นะแต่เวลาส่งปืนแล้วครับผม2แมตช์นี้เงียบดีเว้ยแบบว่าไม่เจอคนมายิงหรือยิงกันอะไรให้ได้ยินเลยอ่ะแบบมันเงียบเกินไปอ่ะถ้าวิ่งออกไปแล้วเจอสักประมาณ 4-5 ตัวนั่งรอกูอยู่นี่คือรู้เรื่องเลยกูปิดเกมเลยนอน เข้าสู่ raid ถัดไปเลยนะฮะ raid นี้โชคดีหน่อยที่ว่ามาเกิดใกล้ๆส่งปืนเสร็จปุ๊บก็ยังได้ยิงต่อนะฮะเพราะยังอยู่ในช่วงต้นเกมอยู่เอาไปเลยเอาไปเชิญเอาไปได้เลย อุ้ยเพื่อนเจอศัตรูแล้วว่ะ อย่างนี้ต้องไปช่วยแล้วท่านผู้ชมต้องไปรุ่นรับฟังเสียงกันหน่อยแล้ว
เออเหี้ย200พ่อมึงอะอะไรวะเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่บอทนี่ว่ะ
สต็อปเฟนไอ้เหี้ยหัวใจกูจะวาย
โอ้ยเจาะไม่เข้าลูกกระสุนกากเกินกูเอาเจาะสามมา ไปไหนแล้วอ่ะ แม่งเอ้ยคุมไม่อยู่ไอเวน เนินล่างหน้าเราเลยเพื่อนเนินล่างหน้าเราเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวย มีสองตัวนะมีสองตัว ตายไหมไอเวน อุ้ยมันไม่ตายไอ้กระสุนหมดกระสุนหมดไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง มึงเป็น Terminator หรือไงวะ โยนทำเชี่ยแล้วหนามรวยนักเหรอระเบิดอ่ะ มีเยอะแต่ใช้ไม่เป็นก็เท่านั้นแหละเพื่อนถือเกินโดนไปกี่เม็ดวะน่ะเอ้ยแล้วเพื่อนกูยิงอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้โห แม่งนั่งรอกูสองตัวเลย เชี่ยถ้ากระสุนไม่หมดนะกูได้สองตัวนี้แล้วอ่ะเชี่ยสเปรย์ หมดอีกแล้ว จำไว้นะคนดูถ้าผมกระสุนไม่หมดนะผมได้หมดทุกตัวแล้วอ่ะ มา I'm with MP5 เครื่องเล่น DVD อะ you know ไม่ตายโดนไปขนาดนั้นแล้วอะนะ โอ้เพื่อน assist ไม่อ๋อ เพื่อน assist กูเฮ้ยหายไปตัวนึงหายไปตัวนึงเพื่อนเพื่อนเพื่อนเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง ก่อนจะไปล่าก็ขอเติมพลังก่อนแล้วกันนะไม่ไหวกระสุนจะหมดละคนไทยซะด้วยนะที่ผมยิงไปอ่ะมันปาระเบิดใส่ผมรัวๆเลยนะแต่ระเบิดมันยังไม่หมดเลยอ่ะมึงพกมากี่ลูกวะเนี่ยเฮ้ยเจ้าของ dog tag ถ้าเห็นคลิปนี้ใจเย็นก่อนนะเว้ยอย่าเพิ่งมาด่าผมนะเว้ยหรือนัดตีผมนะเว้ยถึงผมจะยิงคุณตายมันก็เป็นแค่อารมณ์ในเกมนะใจเย็นก่อน <laughs> ผมจะเอาชื่อคุณมาโชว์ก็เรื่องของผมนะครับผมไม่เกี่ยวกับคุณ <laughs> พูดไปเล่นไปมันเคยมีกรณีที่ว่าคนไทยเอาแบบ dog tag คนไทยมาโชว์แล้วแบบคนที่โดนยิงอ่ะไปท้าตีท้าต่อยอันนี้ผมได้ยินมานะแม่งก็เลยตั้งเป็นกฎกลุ่มขึ้นมาเลยว่าห้ามโพสต์ประจานชื่อ dog tag กันไม่งั้นมันจะท้า fight กันอันนี้ผมไม่รู้เรื่องจริงป่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือแบบอยากโดนสักครั้งว่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปสักคลิปหนึ่งแบบว่าไล่เปิด dog tag ทุกคนที่ผมยิงได้แล้วก็บอกว่านี่คนไทยคนนี้โดนผมยิงนัดตีผมหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ไปเพื่อนเราว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละเราเข้าชาร์จด้วยกันเลยไหมอ่ะ ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกเจริญละ full magazine โอเคมึงไม่ไปกูไปคนเดียวก็ได้ทั้งนั้นอะ ไอเบอร์หนึ่งแม่งนั่ง loot สบายเลยว่ะไม่มาช่วยกันเลยเขาวิ่งล่ากันจะตายหาแม่งนั่ง loot เจริญพรแหละไอ้เหี้ย เดี๋ยวถ้ามาขโมยของผมจะด่าให้ยับเลยเวนถ้ารอดนะ เฮ้ย ทำไมกูไม่ peek มุมเอากูจะวิ่งชวดออกไปทำไมวะเนี่ยไอ้เวนถึงจะตายแต่ quest เราก็เสร็จและไอการตายแบบเมื่อกี้คือสาเหตุการตายนับ10ครั้งของผมเองนะคือความประมาทของผมล้วนๆเอาเป็นว่าขอบคุณมากที่รับชมเราฟรีสำหรับผมฟักกี้เบเบ้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมเย้ๆ let's go.